สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องพบพ่อกับซองน้องอาเนยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมานี่กันได้ มาเบิ่งพี่น้องอาเนยครัวอยู่ครัวกินพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
กับกาบพี่น้องเลยกับกาบ
<laughs>
บายดีพี่น้อง
เป็ดพี่น้อง
เมนูเป็ดเที่ยงไหม
เพิ่นเป็นพ่อครัวแล้วมัน จักพ่อครัวจักสิมีจักคนพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกัน
คั่วช้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเลย
อืม เป็นได้เพิ่นเทนั่นแหละเราบอกเลยนะ
ยังหน่อยเดียวนะ
เออ เป็ดอันคือจ่อยถ้าบ่ได้เกลืออันบ่เนาะ หักมันเนาะ เออพอน้องเอาเนยเอาเนียงมันออกน้องเนยก็ถาม
ปิ้งมาแก้มเรานะ
มา
<laughs>
<laughs> หัวมันเอาไว้เพิ่นจอย
คั่วดอกกินหัว
หัวทาบีนะพี่น้องก็สุดยอดแล้วพ่อในจอยนะ บ่ยาก โอ้ยเคียงกระดึงเข้ามาได้นะกว่า ยังบ่สั่นดึงเข้ามาในพี่ตวงผักลุ่มนี่ เออ พอไม้มันตัวต่ำตัวสูง แหล่ซีดมันเฮ้ยต้มนี่ กระดูกมันกระผากแล้วก็ก็สิต้มบัน เซอเซอ <coughs> แล้ว
ยังแซ่บนะพ่อ
เอาละ ของ ได้ไปแล้วก็เลยเอาเนาะ อืม เออเมื่อคืนน่ะพอได้ยินเสียงไผร้องเพลง
ลองฮะ
หนุ่มลาวสาวปานคือว่า
หนุ่มลาวเช้าป่า
เออ
พอน้องบิวแล้ว
ฟังวิวบ่ โอ้
หนุ่มบ่าว
หนุ่มบ่าวสาวปานน่ะป้าเถอะว่า
เรากายหัวใจเดียวกัน
เสียงดังขับที่ว่าไผเด้ถ้ามันกลางเว้นสิเอาไปเบิ่งอยู่ดอก อันนี้กลางคืนเฮาย้านพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ออกไปเบิ่งเพิ่น อืม เพิ่นส่วนมันน้องเลยไปกินแกงหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้สดๆเลย ก็เป็นตะยางกันนะพี่น้องเนาะตะแนงสมัยก่อนสำยังแนงแบบ แกงเป็นแนงเป็นแนงหน่อไม้ยำแรงอุ้ยแซ่บพี่น้อง กินหลายคน พี่น้องพี่น้องเลยก็เอาเป็ดลงหม้อบัด โอ้สาวพอแตะหัวขักกันเนาะ
โอ้อะ
อืม ถึกใจเลย พอคั่วสองคนเด้อพี่น้อง บ่าวตายก็พอเนย
สวัสดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เราต้อง ทำเองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพราะว่าเมนูนี่ไผก็เฮ็ดบ่เป็น
แม่น ก็สิเมนูยังก็ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย พอน้องเนยก็เฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
ให้กินน่ะแซ่บว่าซั่น ต้องซีมือบ่าวตายคนเดียว คือสินะก็ต้มสุกไปที่เรียบร้อยเนาะ
แม่นแหละ
ต้มสุกแล้วพี่น้องเอ้ยเด้ ซีนเป็ดตัวน้อยพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งนำกัน
ซีนกับบ่หลายปานใด
พี่น้องเอ้ย วิธีอานาเลือดแปลงเป็ดพี่น้องเอ้ย
แม่น
วิธีเฮ็ดมีหยังแหน่พี่น้อง ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาคั่วเฮาหยังแล้วเฮาก็เอาไปลวก เอาไปต้มซะก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วเฮาก็สิมาซอยไปสิแหละ
แดดแห้งเนาะฮ้อนลิ
แม่นแหละ
เข้าพ้นสิตกอีกแล้วนี่
อืม
ทั้งผ้าคำคึมพี่น้อง
เอามาซอยตอนก็บ่น้อยบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยสำลาบ
แม่น
แต่ว่าครับบางคนเพิ่นก็สิต้มซะก่อน แบบแบบเฮานี่แหละบางคนเพิ่นเพิ่นก็สิซอยโลด
อืม เออ
เพิ่นสิซอยเพิ่นสิซอยก่อนเพิ่นจึงเอาไปคั่วบางคน
เออ
แต่ว่าสำหรับสูตรอันน่ะเฮาเฮาเฮ็ดนี่เฮาสิเอาแบบว่า เฮา ต้มแล้วเฮาจึงเอามาซอยพี่น้องเอ้ย
อืม
มันแข็งมันหยังมันจังซอยสะดวกสบายเฮาว่าได้ ก็แซ่บคือกันทั้งสอง
สูตร สูตรไผสูตรมันเนาะ
แม่นแหละ แบบขัวเฮาก็เฮ็ดแต่แบบนี้เฮาก็เฮ็ดแต่ว่าแบบนี้มันสิง่ายกว่าแบบขัว
อืม
ก็เลยเลือกเฮ็ดแบบนี้
โอ้ยพ่อน้องเลยมาจีไปซะเนาะนี่
แต่กรุบ
เออตามแตก
ตามันเตะ ตาเป็ด
โอ้หอมตรวจแล้วพี่น้อง
ผงใช่ไหมน้องอาเนย
อืม หัวทาบีบ่บ่บีมันต้มกับตับเลย
อืม
ทีมงานสร้างเขาก็ ยังอีกหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าจังสีแล้ว
เพิ่นให้เพิ่นให้บ่าวตายมาจัดอาหารให้พี่น้องเอ้ย
อืม บ่ตายมาจัดอาหาร
เพราะว่าเพราะว่าเบิดนี่บ่มีไผเฮ็ดเป็น
แม่น
บ่มีไผเฮ็ดเป็นพี่น้องเอ้ย ตะกี้เราก็เฮ็ดบ่เป็นดอกแบบเราไปอยู่ ร้านอาหารเป็นลูกจ้างเขาเจ้าหั้นแหละเขา
อื
พาเฮ็ด
มเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหั่นได
แม่นเขาสอนเขาให้บอกให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เป็น
เออ ได้ผักหอมมาน้องนั่นก็เก็บมาให้เจ้า
เคย เคยไปอยู่หลายบ่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เป็นลูกจ้างเขาเจ้าหั้นแหละ เคยไปหั้นไปนี่
บ่ได้ไปกรุงเทพมาแต่ประเทศลาวเพิ่นว่าจะคู่หม่องบ่ได้พี่น้องเพิ่นเห็น
รับจ้างพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน
อืม
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
แม่นแหละ
บ้านมันจะสิหาไปซั่นพี่น้องเอ้ยคือนั่นนี่แหละ
เงินเดือนเพิ่นก็ตะกี้เพิ่นให้เงินเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งหกแสน
อืม อืม
ไปเฮ็ดอยู่ในร้านอาหารเฮ็ดเบิดทุกอย่างเด็กเสิร์ฟล้างถ้วยล้างจานแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เดือนหนึ่งหกแสนอะไร
แม่นแหละ เดือนหนึ่งหกแสนถือว่าแพงแล้ว
อยู่จักปีน่ะ
ไปอยู่ อยู่ปีหนึ่ง แล้วก็ไปอยู่อีกหม้องหนึ่ง มีหลายบ่อน
เออ
ไปเป็นเด็กเสิร์ฟหาสองสองปีพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> จนเป็นหมดเฮ็ดนะเฮ็ดอันนู่นนี่เนี่ยแนวที่ว่า หมู่เฮ็ดบ่เป็นก็ยังเฮ็ดเป็น
อืมอืมอืม
เพราะว่าผ่านความลำบากมาหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็เลยว่าเป็นหลายอย่างคือทุกมื้อนี่ก็เออเฮ็ดหยังก็คือว่า พอเป็นพี่น้องเอ้ย งานก่อสร้างก็เฮ็ดมาแล้ว <laughs> แอดรถก็เป็นมาแล้วพี่น้อง
อืม
แอดรถเมล์ก็เป็นมาแล้วพี่น้องเอ้ยแอดรถโดยสารก็เป็นแล้ว
เราเคยเราเฮ็ดเคยเฮ็ดแล้วเนาะเคย
ถ้า ถ้าเป็นแอดรถก็คันเราอายนี่คือว่าบ่ได้เดะ
อื
เราอายนี่คือบ่ได้ลูกค้าขึ้นรถเขาก็บ่อยากให้เราเป็นเดะ
ม
เขาก็บ่อยากจ้าง
ท่านทำว่าบ่เก่งเนาะ
แม่นแหละ เดี๋ยวเราต้องกล้าๆหน่อยหนึ่ง
อืม
เวลาลูกค้า เวลานั้นลูกค้ามาเราต้องเอิ้น
อืมอืมอืม
แล้วก็ต้องดุ
อืม
ถือเครื่องถือของขึ้นรถให้เพิ่น คันแบบว่าเพิ่นสิไปหั้นไปนี่เพิ่นว่า เราก็ถือเครื่องถือของให้เพิ่นขึ้นรถให้เพิ่น
อืม
ลูกค้าจึงขึ้นรถเราได้
แอนรถเมล์เนาะโอ้ยอันแม่เนยนี่เป็นบ่ได้ดอกเมารถพี่น้องเอ้ย
<laughs> นอนก็บ่ได้นอนเลยพี่น้องเอ้ย แทบสิว่าบ่ได้นอนเลย เป็นแอดรถเมล์เวียงจันทน์สวรรค์
อืม
ออกแต่ออกแต่สวรรค์ ออกแต่สวรรค์นี่ สิบ สิบเอ็ดโมง ไปฮอดพู้นสิบเอ็ดโมงกลางคืนแล้วก็ล้างรถอนามัยรถพอดีบ่ายหนึ่งโมง
อืม
กินข้าว กินข้าวแล้วอาบน้ำ นอน นอนลุกขึ้นมาห้าโมงคือว่าออกคิวแหละ
อื
ฮอดคิวแหละ
ม กินข้าวก็ไปกับรถเลยบ่ได้กินอยู่
กินข้าวกินในรถเลย
อ่าเถอะ
นอนก็นอนในรถเลย นอนก็นอนในเบาะโดยสารนั่นแหละ
ของเป็นเป็นโชเฟอร์เนาะกลับไปกลับมาเนาะ
แม่นแหละ เฮ็ดหลายหม้องก็รู้หลายบ่อนพี่น้องเอ้ยรู้หลายอย่าง
ไปเบิ่ง อืมอืม ไปเบิ่งขั้นตอนพี่น้องขั้นตอนเพิ่นต่อไปสิเฮ็ดอันใดเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนของเพิ่น
เอาเลือดผสมกับน้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้เลือดเป็ดที่ว่าเราปาดแล้ว อันนี้คือเป็ดตัวแม่พี่น้อง
อืม
เราปาดเอาก็สิ อันใส่น้ำใส่น้ำมาหาบ่วง หาบ่วงคือแกงแหละ
ใส่น้ำร้อนนำบ่
บ่ ใส่น้ำใส่น้ำในน้ำอนามัยแหละหาบ่วง
อืม
แล้วก็น้ำปลาสามบ่วงพี่น้องคันเป็ดแม่
อื ม
น้ำใส่สิบบ่วง
อืม ผสมน้ำ อืม
แล้วก็เทใส่ตอนตอนเขาก็เสร็จแบบนี้เลยพี่น้อง
อืมอืมอืม
นี่มันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้
อืมพี่น้องเอาเงิน ตายเพิ่นซอยหอมพี่น้อง
หั่นหอมใส่พี่น้องเอ้ย ตัวนั้นก็คือว่ากล้ามแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง
อืม อ่าแต่หอมมันก็ได้มันก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย
เอาผสมเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย
ต้นหอมผักชีกับหอมบัวเนาะ
เอาใส่เลยพี่น้อง
โถ่
อันนี้คือกล้ามเรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่
อืมบดบดตีงเลยพี่น้องกะมันแล้วเพิ่นเฮ็ดนะเพิ่น
นี่
<laughs> ต้องซีมือพี่น้องบ่ซีมือก็เป็นน้ำต้องลวงเลยแน่
<laughs> มาชิมือก็ไหลสดตอนอยู่ในน้ำ
ถ้าแม่นพออันเนยมาเฮ็ดอย่าเป็นน้ำเทพุ่นเทพี่เด้เนาะ เพิ่นแนมตั้งแต่เจ้าเด้เพิ่นอันอันคั่วเป็ดก็ได้
<laughs> แล้วหรือบ่
เลี้ยวหาตลอด
เพิ่นว่าแล้วหรือบ่เพิ่นสิว่าแล้วเนาะ
อืม
นี่ เราก็สิใส่ถั่วดินลงไปพี่น้อง
อืม ยังนะ
เฮ็ดแบบใส่เผ็ดหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เออ
เฮ็ดสองแบบ
เพจสองแบบพี่น้องเอ้ย
อันนี้ อันนี้สูตรเราเองพี่น้อง
อืมอืมอืม
โห้ยพริกหน่อยหนึ่ง
ข้าวคั่วได้โหยุ
นี่
อื
ทางนี้นี่แบบว่า
ม
ใส่พริก
ไปใส่หัวสิงไข่นำพี่น้อง
แกะข้าวพี่น้อง หักเลือดก็สามารถสุกอะไรพี่น้องเอ้ย
แม่น
ว่าเราผสมกับน้ำมันนะ
น้ำอุ่นเนาะ
นี่แหละตอนแรกๆ
อืม
พี่น้องเอ้ย ว่าสีไข่
ใส่หัวสีไข่
ว่าสีไข่มาโรยนิดนึง เพื่อเพิ่มความหอม คันเพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นเฮ็ดเป็นจานเป็นถาดน้อยๆพี่น้อง เพิ่นสิบ่เฮ็ดใหญ่ๆไปสิเด้
เออ ให้แบบผะตกหน่อยๆว่าซะเนาะ
แม่นแหละจานหนึ่งสามสิบพันกีบ
อืมทำนี่มันได้
คันเป็นเงินบาทก็สิหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
มาตายทำนี่มันได้หลายจานอยู่จ้ะนี่
โอ้ซำนี้ได้ หาจานหรือว่าหกจาน
อืมแม่ไปเห็ดบางๆบางๆเนาะเขาเห็ดขายนะพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เขาสิอำลาพาจากไปที่นี้เด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มสังน้องอาเนยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
บายดีพี่น้อง